ทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับ มีคำถามมาว่า ทำยังไงให้ได้ 1,000 Subscribe คือผมบอกเลยว่าถ้าผมบอกได้ ผมก็อยากจะบอกทุกคนเลยครับผมว่าทำยังไงให้มันได้ 1,000 Subscribe แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่ไปทำให้มันได้ 1,000 Subscribe แบบง่ายๆนะครับผม เราก็ลองหาวิธีดูว่าเฮ้ยเราทำยังไงดีวะให้ได้ 1,000 Subscribe มา แต่ผมเคยเกริ่นไปเมื่อตอนที่ผมพูดหัวข้อหนึ่งหัวข้อเกี่ยวกับ กว่าจะได้มาซึ่ง 1,000 Subscribe ใช่ไหมครับว่าผมมีวิธีหนึ่ง ก็เอาอย่างนี้ครับด้วย ในช่วงหนึ่งที่ผมไปทำงานการเมือง แล้วช่วงนั้นเนี่ยคือผมคิดนโยบายแล้วก็คิดนโยบายเยอะมาก แล้วก็นั่งอยู่ในห้องไม่ไปไหนเลย ก็อยู่ในคอนโดนี่แหละครับไม่ไปไหนเลยครับก็พยายามที่จะแบบเฮ้ยหาอะไรทำหาสิ่งเรียนรู้ใหม่ๆผมไปเจอขอเคลมหน่อยแล้วกันนะครับผมไปเจอช่องอยู่ช่องหนึ่งชื่อช่อง Fit and Travel ก็คือเป็นช่องเกี่ยวกับ ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์แบบจีบสาวภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย น้องเขาแบบเฮ้ยเจ๋งนะผมชอบนะ ก็คือเจ๋งมากเลยถ้าใครอยากติดตามก็ไปติดตามน้องเขาได้เลยครับเป็นFit and Travel จริงๆผมว่าน้องเขาน่าจะอยู่ที่ภูเก็ตนี่แหละครับ คือเนื้อหาของเขาเนี่ย ผมว่าทำให้เด็กรุ่นใหม่อะไรพวกนี้อยากพูดภาษาอังกฤษได้เพราะเขาเลยแล้วก็ไปใช้แอปแอปหนึ่งชื่อแอปว่า OMAX TV ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ OME อะครับTV ครับผม ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่เขาเนี่ยเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอินฟลูเอนเซอร์ก็คือเป็นผู้ที่ทำให้แอปนั้นเนี่ยดังขึ้นมาแล้วก็มีคนเนี่ยไปเล่นแอปนั้นแล้วก็พูดถึงน้องคนนี้ชื่อเยอะมากก็คือน้องคนที่เป็น ทำ Channel Fit and Travel เนี่ยครับผมก็คือในนั้นเนี่ยทุกคนที่ไปเนี่ยก็คืออยากจะพูดภาษาอังกฤษให้ได้ ก็อยากจะพูดภาษาอังกฤษให้ได้ผมก็ถามว่าอ๋อนี่ดูรายการ Fit and Travel มาใช่ป่ะเขาก็บอกว่าใช่ผมถาม100คนทุกคนตอบเหมือนกันหมดว่าใช่ก็ดูรายการ Fit and Travel มาอยากจะมาใช้แอปนี้เพื่อที่จะ พูดคุยภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติเพราะว่าในแอปนี้เนี่ยก็มีคนหลากหลายชาติเข้ามาเล่น แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าคล้ายๆกับวิดีโอคอลนะครับเหมือนกับเราเปิดทิ้งไว้แล้วก็ปัดปัดไปครับผมก็มีคนต่างชาติมาเล่นเยอะมากแล้วก็มันทำให้เราเนี่ยแบบ สื่อสารภาษาอังกฤษได้ เราสื่อสารภาษาอังกฤษได้แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามา พูดคุยกับเรา ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัว เด็กรุ่นใหม่ๆเยอะมาก เด็กรุ่นใหม่เยอะมากที่ไปเล่นแอปนี้ แล้วก็ทุกคนก็ดู Fit and Travel มา ไม่ว่าจะเป็นคนมีครอบครัวแล้วก็เล่นครับผม ก็คือเหมือนกับไปเล่นเพื่อที่จะสอนให้ลูกเนี่ยหัดใช้ภาษาอังกฤษโดยผ่านแอปนี้ ผมก็โหลดแอปนี้มาใช้ดู แล้วผมก็ตั้งเอาไว้ตอนที่ผมทำงาน ก็เอาจริงๆมันก็มีทั้งคนแบบไร้สาระ มีทั้งคนมีสาระ ทุกคนแบบเข้ามาเพื่อพูดภาษาอังกฤษ เขาอยากพูดภาษาอังกฤษได้ เขาก็มาเล่นแอปนี้เพื่อที่ไม่ใช่หาคู่นะครับ มันไม่ใช่แอปหาคู่ผมบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นแอปที่เฮ้ยทุกคนมาเหมือนกับพูดคุยกันแล้วก็โอเค เหมือนกับ ฝากโน่นฝากนี่พูดคุยภาษาอังกฤษไม่มีแบบจีบสาวอะไรอย่างนี้เลย ผมไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเพราะว่าผมไม่เคยจีบใครในแอปนี้ ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแฟนไม่ได้ยินแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหา <laughs> คือผมเข้าไปแล้วบางทีผมก็ใช้ภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าจริงๆผมทำงานหนักมากช่วงนั้นผมก็นั่งทำงานปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอทำงานไปผมก็เฮ้ยจริง ๆ มันมีคนที่เขาก็ถามผมว่าผมทำอะไรอยู่ ผมก็บอกว่านั่งตัดต่องาน คือแล้วผมมีคอมอยู่ 2 เครื่องแล้วก็เหมือนกับประมาณว่าเราวิดีโอคอลแล้วก็เขาเห็นสภาพห้องของเราเป็นคล้ายๆสตูดิโอเขาก็นึกว่าเราเป็นยูทูบเบอร์จริงๆตอนนั้นผมยังไม่เบอร์ครับผมก็เหลือประมาณ 200 Subscribe น่าจะได้1,000 Subscribe นะครับผม พอผมทำไปปุ๊บเขาก็ถามว่าช่องอะไร ผมก็บอกว่าเป็นช่องเกี่ยวกับ Travel แล้วก็ให้สาระนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่าเอาชื่อช่องมาดี เดี๋ยวผมกดติดตาม คุณเชื่อไหมครับ 3 วัน 200 Subscribe 3 วัน 200 Subscribe นี่สำหรับคนที่ยังไม่ถึง1,000 Subscribe นี่มันมีความหมายมาก ผมบอกเลยว่าแอปนี้ทำให้ผมแตะ 1,000 Subscribe แล้วก็หลังจากนั้นมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลย แต่ว่าผมก็คือผมเล่นแค่ 3 วัน 4 วัน แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เล่นเลยเนาะ ก็ผมรู้สึกแบบเฮ้ยมันก็เหมือนกับเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยผ่านเกณฑ์ของ YouTube ง่ายขึ้น แต่นั่นไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะไปฝากช่องได้นะครับผม ก็คือเอาง่ายๆว่าตอนที่เขานั่งดูเราเนี่ยเขาก็จะดูว่าเราอะทำอะไร คือถ้าเขาเห็นว่าเราเนี่ยเปิดโปรแกรมตัดต่อมีแบบห้องตัดต่ออะไรพวกนี้เขาก็จะบอกว่ามาเดี๋ยวเขาจะช่วยไป subscribe แต่ว่าถ้าอยู่ดีๆเราไปถึงบอก เอ้ย ชื่ออะไร บอกฝากช่องหน่อยได้ไหม มันก็ไม่ง่ายที่เขาจะมา subscribe เราครับผม แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทำให้เหมือนกับประมาณว่าเขาเห็นว่าเฮ้ยเราเป็นยูทูบเบอร์เรานั่งตัดต่อเราทำงานตัดต่อ เราพูดเนื้อหาสาระลงไปในช่อง ผมว่าเขาก็ต้องสนใจที่อยากจะ subscribe เรา เพราะว่าเอาจริงๆผมว่าหลายคนก็ที่อยู่ในช่องนั้นเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรอินฟลูเอนเซอร์ก็เป็นเกี่ยวกับเอ้ยยูทูบเบอร์หลาย ๆ สาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเอ้ยพวกแนวจีบสาว เป็นพวกเล่นหุ้น เป็นพวกแนะนำสิ่งของนู่นนั่นบาบาผมว่าทุกคนมีหมดครับ เขาก็เลยอยากที่จะติดตามแล้วก็สนับสนุนในการ subscribe เรานะครับผม ก็นั่นแหละครับ ถามว่าผมได้ subscribe เร็ว หรือว่าผ่านเกณฑ์ YouTube ได้ไง เพราะแอปนี้เลยครับผม ต้องขอขอบคุณน้อง น่าจะชื่อน้องนิว Fit and Travel มากที่ทำให้ผมอยากจะเล่นแอปนี้ แล้วก็ทำให้บุคคลที่จริงน้องเขาเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของคนในแอปนั้นมาก ก็คือ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของพวกคนที่มาเล่นแอปนี้ครับผมแอปนี้ต้องโฆษณาจ่ายตังค์ให้น้องเขานะครับผมอันนี้โจ๊กนะครับผมแต่ว่าผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในแอปพลิเคชันนี้จริงๆ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็หัวข้อ topic ที่ว่าทำยังไงให้ได้มาซึ่ง 1,000 Subscribe ถ้าเป็นของผมนี่ก็เนื้อหานี่ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วในเมื่อคลิป 2 คลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่ากว่าจะผ่าน 1,000 Subscribe ได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ซึ่ง นั่นแหละครับ ผมผ่านก็เพราะแอปนี้ครับ ต้องขอขอบคุณมากสำหรับวันนี้สวัสดีครับ